สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้ง วันนี้ผมก็จะพูดเรื่องของผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวที่รวมสุดยอดของสารอาหารมีไว้ในหนึ่งเดียวที่ชื่อว่า BETA Gold Plus BETA Gold Plus นั้นมีส่วนผสมอะไรบ้างที่โดดเด่นในปัจจุบันนี้นะครับ หนึ่ง เบต้ากลูแคนที่ผลิตมาจากยีสต์ ยีสต์เบต้ากลูแคนนั้นถือว่าเป็นเบต้ากลูแคนที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในกลุ่มเบต้ากลูแคนทั้งหลาย เนื่องจากมีการศึกษาทั้งทางด้านบำรุงร่างกายแล้วในเรื่องของการศึกษาทางการแพทย์มากที่สุด ตัวที่สองที่เราเอามาใหม่ในปัจจุบันก็คือส้มสีเลือด เป็นส้มอีกชนิดหนึ่งที่มีในเรื่องของแอนโทไซยานินสูงที่สุดในกลุ่มส้ม แล้วสารแอนโทไซยานินนั้นถือว่าเป็นสารโพลีฟีนอลอีกชนิดหนึ่งที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระและบำรุงร่างกายได้ครอบคลุม ตัวที่สามเป็นอีกหนึ่งตัวที่คนไทยเรียกว่าสมุนไพรปัญจขันธ์ ชาวจีนก็จะเรียกว่าอมตะแห่งสมุนไพรหรือว่าสมุนไพรอมตะนั่นเอง ชื่อที่เรารู้กันก็คือตัวเจี้ยวกู้หลาน ด้วยประสิทธิภาพของเจี้ยวกู้หลานทั้งคนไทยและคนจีนทราบครับว่าตัวนี้ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันและครอบคลุมการรักษาบำรุงร่างกาย และอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือ Acerola Cherry ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ได้รับสมญานามว่าราชินีแห่งวิตามินซี Queen of Vit C ใน หนึ่งร้อย กรัมของ Acerola Cherry จะให้วิตามินซีสูงถึง หนึ่งพันหกร้อย มิลลิกรัม เมื่อเทียบกับตัวอื่นที่ถือว่ามีวิตามินซีสูงก็แค่หลักสิบหลักร้อยเท่านั้น ทั้งหมดทั้งมวลนั้นถือว่าเป็นสุดยอดของสมุนไพรและอาหารเสริมที่จะเสริมให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงและส่งเสริมในเรื่องของร่างกายให้ดีมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะ BETA Gold Plus นั้นเราแนะนำให้ทานนะครับ เช้ากับเย็น หรือถ้าว่าท่านไหนไม่สะดวกจากการทานเช้าหรือเย็น ให้ทานครั้งเดียว สอง เม็ดในมื้อไหนก็ได้ แล้วแต่สะดวก อย่าลืมนะครับ BETA Gold Plus เป็นอาหารเสริม อย่างน้อยท่านต้องดูแลสุขภาพ ในกลุ่มคนไข้ที่มีโรคประจำตัวอยู่ อย่าลืมทานยาโรคประจำตัว แล้วก็ปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานอาหารเสริมชนิดนี้ สิ่งที่เราคำนึงถึงก็คือ ถ้าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวกิน แนะนำให้กินแยกกับเวลาที่คุณทานยาปกติของคุณ เพื่อป้องกันการตีกันของยาที่คุณทานอยู่ แต่อย่างน้อยก็ยืนยันได้ว่าด้วยข้อมูลทางการแพทย์ที่มีอยู่ ส่วนประกอบที่มีอยู่ใน BETA Gold Plus นั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยในการเสริมร่างกายของคนปกติทั่วไป แล้วก็เสริมทำให้คนที่มีโรคประจำตัวกลับมาหายเป็นปกติได้มากยิ่งขึ้น และสนับสนุนการรักษาของท่านทั้งแผนปัจจุบันและแผนโบราณ ขอย้ำนะครับว่า BETA Gold Plus นั้นเป็นอาหารเสริมไม่ใช่อาหารหลัก อย่างน้อยก็เสริมทำให้ร่างกายของท่านดีขึ้นและกลับมาแข็งแรงได้มากขึ้น ขอบคุณครับ